สบายดีกับสบายดีเบิดทุกคนเด้อมาพบกันอีกแล้วกับน้องปานีสาวลาวชาแนล ตอนนี้น้องปานีอยู่สวนเนาะทุกคน บรรยากาศยามแลงทุกคน วิวงามแฮงเนาะข้างหลังก็สิเป็นภูนี่ทุกคน วิวงามแฮงจ้า ก็คือตอนนี้ นี่มาสวนกับ น้องสาวเด้อพาเดี๋ยวมาหดน้ำสวนเนาะ ตอนนี้เราก็ฮอดสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน ขี่รถจักรมานี่ วิวอยู่แถวสวนเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้น้องสาวย่างไปก่อนแล้วทุกคนเรากำลังสิ นำน้องสาวไปเนาะทุกคนเนาะ อยู่ไร่อยู่สวนเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ ลมแห้งๆเนาะเดี๋ยวเราสินำน้องไปเลยเด้อ นี่ รถจักรของเราตะเวนกำลังตกดินเลยเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศยามแลงมื้อนี้แบบ ลมพัดเย็นดีขนาดเนาะบรรยากาศนี่อันนี้ก็สิเป็น กระต่าของเราเนาะทุกคน ล่ะ เอ้า <laughs> มืด ตะเวนเกี่ยมตกดินแล้ว นี่อันนี้คือกระต่าเนาะสิเก็บผักเมื่อเลยเนาะเก็บฟักมาให้แม่เพื่อนเฮ็ดกับข้าวเนาะทุกคน วิวดีดีมื้อนี้ สีมาอัปเดตสวนเลยเนาะทุกคนเพราะว่าเป็นไข้แล้วก็บ่ได้มาสวนหลายมื้อแล้วก็มาตั้งแต่มื้ออัดคลิปให้พี่ๆทุกคนได้เบิ่งหั้นแหละสวนงามแล้วตอนนี้ นี่ทุกคน สวนเฮากันเนาะทุกคนมีผักอันนี้ก็สิเป็นอัน ผักอีหยังของที่เขาเจ้ากับแจ่วเนาะใกล้สิเบิดยามมันแล้วเนาะทุกคนปลูกกะมันก็บ่อยากงามแล้วเนาะอีหยังปีนี้กะบ่งามเนาะทุกคนปลูกผักกะ แมงเจาะอีหยังแน่เนาะทุกคน ก็คือว่านี่ อากาศซ้อมเฮาก็บ่ได้งามนี่แบบ แมงกินเบิดแล้วทุกคน โอเคเด้อตอนนี้ก็แลงๆแล้วเนาะน้องโมนาบอกให้โฮดสวนไวๆเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมันสิมืดก่อนเนาะเดี๋ยวน้องปานี่สิไปตักน้ำโฮดผักก่อนเนาะทุกคน เพราะว่าแรงลงแล้วตอนนี้ บรรยากาศยามแลงดีแฮงเนาะทุกคน น้องโบนา เดี๋ยวเฮาสิโฮดสวนเลยเดี๋ยวน้องปานี่สิตักน้ำก่อนเด้อทุกคนเฮาสิตักน้ำจากนี้ไปโฮดสวนเนาะทุกคนเนาะ กะสิย่างไปโฮดสวนอยู่นี้ โอเคจ้าเดี๋ยวน้องปานีตักน้ำก่อนเด้อ สุดมาโหดสวนกันเนาะทุกคน แบบนุ่งแบบสบายซิวๆเนาะเพราะว่าหากะดีไข่ เดี๋ยวสิเข้าน้ำข้างก่อนเด้อ <laughs> เข้าย่างได้เลยหนึ่งเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิเอา อันนี้เอาคู่มัดใส่เสื่องนี้ แกะเอาน้ำขึ้นมาก่อนเนาะทุกคนเนาะ นี่เฮ็ดจังสี ตะกะตักจังสีโบ น้ำอยู่หลุมนี่ทุกคน เห็นบ่มืดบ่
มืด ตื้อตื้อ
มืดตื้อๆเลยแม่นบ่ กะสิลากแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ ลากขึ้นแบบนี้เลย ว้าย มื้อนี้มาค่ำพุ่นเนาะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าสิฮดได้เบิดบ่เพราะว่าตะเวนก็ตกดินแล้วเนี่ย มืดแล้วเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็มีแต่แบบฮดได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นเนาะเพราะว่าหาคันแล้วเวียกอยู่เฮือนแล้วหากะมาแล้วมันจะค่ำแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาสิฟ้าวลากเลยเนาะ อันอยู่สวนก็ยังบ่ได้ต่อไฟฟ้าเข้ามาและยังยากเนาะทุกคนก็เลยได้ดึงเอา ดึงน้ำขึ้นไปโฮดเอาเนาะ ตักยากแท้ เพื่อสิได้น้ำเนาะทุกคนเนาะ ปกติสิใช้คู่เล็กเนาะทุกคนแต่ว่าอันนี้คู่เล็กและแม่เพิ่นเอาเมื่อแล้วเนี่ยยังแต่คู่อย่างเนาะเอา
อยู่
เปลี่ยนเบิ่งจับเปอ เข้าก็ยังลำบากออกก็ยังลำบากอีกเนาะทุกคน ไปเฮาเดี๋ยวเฮาสิฮดสวนเลยเนาะทุกคนเนาะเราก็เก็บผักเมื่อเฮ็ดกับข้าว
กับข้าว
กับข้าวเปื้อนไปเลย <laughs> ไปฮดสวนไป ย่างไปแบบนี้แหละทุกคน อันนี้กะสิเป็นเฮือนเนาะทุกคน เฮือนกำลังสร้าง ไฟฟ้าก็จึงยังบ่ได้เอาเข้า ไฟฟ้ายังบ่ได้เอาเข้าก็เพราะว่าแบบเฮือนยังบ่แล้วเนาะเฮ็ดบ้านแล้วแล้วก็สิเอาไฟฟ้าเข้าเนาะทุกคน คือว่าตอนนี้ยังบ่ได้เอาเข้าเพราะว่าคนก็ยังบ่ได้มาอยู่เนาะก็สิเฮ็ดสวนอยู่หลังเฮือนใหม่นี่เนาะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปฮดสวนกัน ผักสลัดกรอบทุกคนนี่บ่มาเบิ่งผักสลัดกรอบนี่ ใส่มาค่ำเพราะเนาะบ่ฮู้ว่าสิฮดได้ปานใดเนาะ เดี๋ยวสิอันฮดผักอีกจักหน่อยหนึ่งแล้วเราก็สิเก็บผักแล้วเนาะทุกคน น้อง Pany ตัดภาพมาตอนฮดผักแล้วละเด้อ แล้วน้อง Pany สิเก็บผักเมื่อแล้วเนาะทุกคนป้าหัวยุ่งนะ ตัดผมใหม่เนาะทุกคนเนาะ ผมมันละซีๆหน่อยหนึ่ง สิเก็บผักหอมบัวเมื่อ บ่ปากกะตาดู
น้ำเออ
ให้ไซน้องบุญหาไปเก็บอัน ไปเอากระต้ามาใส่ผักก่อนเนาะทุกคน
แคบเฮีย
นี่เฮาสิเก็บผักใส่กระต้านี้เมื่อเนาะทุกคนเนาะ เมื่อให้แม่เพิ่นเนาะ
ไอ้พักใช้กระตายุ่งอ่ะ
เฮาสิลิเอาแต่ใบมันแบบนี้เนาะทุกคน เวลาเฮาเก็บหาเฮาสิลิเอา โอ้ย พันกัน เฮาสิลิเอาแต่ใบมันเนาะทุกคน
ว่า
คันสิลกเบิดกกมันผัดเสียดายมันเนาะ เพราะว่ายังสิปลูกเอาแนวมัน เพราะว่าปลูกเอาหัวมันไว้เฮ็ดแนวหั้นนะทุกคน
เห็นว่ามีกล่องกันสั่นกะสั่นดอแดดอแดดอยู่
งามแฮงผักกะทุกคนนี่
พักพักพัก
คนเก็บก็เป็นตาแพง ตอนนี้เฮาก็เก็บผักได้หลายแน่แล้วเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็ เฮาเก็บผักบัวแล้วเฮากะสิมาเก็บผักหอมป้อมนะทุกคน เก็บผักหอมป้อมมากินกับแจ่ว <laughs> เอาเมียนมาเฮ็ดกับข้าว แม่เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังกินบ่ฮู้แหละ ปะเมื่อ
เห็ดออดเจียวปลาแดก
น้องบัวนาว่าแม่สิเฮ็ดเอาะแจ่วว่ะ นี่ผักเฮาก็ได้หลายแล้วเนาะ เดี๋ยวได้เต็มแล้ว ปะเดี๋ยวเฮาเมื่อ เดี๋ยวเมื่อก่อนเด้อทุกคน แลงแล้วตอนนี้มืดแล้ว โอเค ตอนนี้เรากำลังเมื่อเนาะทุกคน นี่ กำลังเกี่ยมเมื่อเนาะ